รถยนต์น้ำมันใกล้หมดไฟกระพริบวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตร เวลาที่รถของเราเนี่ยเข็มน้ำมันตกเกแล้วเกิดมีไฟเตือนขึ้นโชว์กระพริบเนี่ยเรายังสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตร เมื่อเรายังไม่เจอปั๊มน้ำมันนะครับเผื่อเวลาฉุกเฉินต้องเจอกับตัวเอง จะได้คำนวณในการขับขี่ถูกนะครับ ป้องกันน้ำมันเนี่ยไปหมดกลางทางนะโดยปกติรถทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่นะเวลาเข็มน้ำมันตกเกแล้วกระพริบไฟโชว์เนี่ยจะมีน้ำมันในถังอยู่ประมาณ 7-10 ลิตรนะครับแล้วแต่รุ่นรถนะแล้วถ้าหากจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับให้เราคำนวณจากอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงรถของเรา สมมติว่ารถของเราเนี่ยวิ่ง 10 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร นั่นแสดงว่ามี 7 ลิตร เราก็สามารถวิ่งได้อีก 70 กิโลเมตรนะครับแต่ระยะที่ปลอดภัยที่สุดครูตั๋งแนะนำว่าเราไม่ควรวิ่งเกิน 40 กิโลเมตรแล้วนะครับควรจะรีบหาปั๊มน้ำมันเติมในทันทีนะครับเพื่อป้องกันน้ำมันหมดกลางทางเอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแต่ละค่ายเนี่ยจะออกแบบถังน้ำมันมาความแบนความกว้างไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเอาปลอดภัยไว้ก่อนคือไม่ควรเกิน 40 กิโลเมตรสำหรับผู้ใช้รถทั่วไปนะครับครูตั๋งแนะนำว่าเมื่อน้ำมันในรถของเราเหลือ1/4ถังนะครับหรือว่าประมาณ 1 ขีดใหญ่ก่อนที่น้ำมันจะหมดเนี่ยเราควรเติมน้ำมันได้แล้วนะครับเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของชุดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงในรถที่มีปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงและยืดอายุกรองน้ำมันที่อยู่ภายในถังรถของเราด้วยนะครับกรองมันจะไม่ตันไวระบบน้ำมันเชื้อเพลิงของเราก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแต่สำหรับรถดีเซลนะครับถ้าหากเข็มน้ำมันยังไม่ตกเกแต่มีไฟรูปปั๊มน้ำมันขึ้นแล้วมีจุดๆๆอยู่ด้านล่างดังตัวอย่างแบบนี้นั่นแสดงว่ากรองดีเซลหรือกรองโซล่ารถของเราเกิดการอุดตันแล้วนะครับให้รีบเข้าอู่เพื่อทำการเปลี่ยนกรองดีเซลกรองโซล่าได้เลยนะป้องกันรถไปดับกลางทางนะครับรถดีเซลจะมีไฟโชว์แบบนี้ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ